สวัสดีค่ะ วันนี้จะเอาวิธีการดูลายมือแบบง่ายๆนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ สามารถดูได้ด้วยตัวเองนะคะ สามารถเอาไปทายเพื่อนได้นะคะ ก็เป็นการสร้างมนุษยสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งนะกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูลายมือเป็นใช่ไหมคะ เราก็จะได้รับความสนใจจากเพื่อนรอบข้างนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ เป็นการสร้างมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะ แล้วถ้าอย่างน้อยๆ ถ้าเราสมมุติว่าเราดูลายมือเป็นใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถบอกคร่าวๆ หรือว่าดูลักษณะนิสัยเพื่อนที่เรากำลังคบอยู่ว่าเราจะคบเขาในลักษณะแบบไหนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าลายมือของใครที่ดูแล้วมีลักษณะที่ไม่ค่อยดีหรือว่าดูแล้วไม่ค่อยสบายใจ เพื่อนๆก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ คือลายมือเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ถ้าเราหมั่นทำความดีนะคะ รักษาศีลทำสมาธินะคะ ชีวิตเราก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ลายมือก็จะเปลี่ยนแปลงไป เราไม่ต้องตกใจนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่เอามาลงช่องหรือนำมาให้เพื่อนๆได้ดูนั้น จะมีลักษณะลายมือมงคลนะคะ ลายมือที่เป็นลักษณะของลายมือที่ดีนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่นำลายมือที่เพื่อนๆฟังแล้วจะไม่สบายใจมาลงให้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ วิธีการดูลายมือหลักๆแล้วนะคะ จะดูเส้นลายมืออยู่4เส้นที่เป็นเส้นหลักนะคะ ก็จะมีเส้นหัวใจนะคะ เส้นสมอง เส้นชีวิต และเส้นวาสนามาดูกันนะคะว่าเส้นไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เส้นหัวใจนะคะ เส้นแรกก็คือเส้นหัวใจก็คือเส้นนี้นะคะเพื่อนๆ เส้นหัวใจนะคะ จะบ่งบอกนะคะ บอกความรู้สึกและก็ความรัก เส้นหัวใจจะบอกในลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนเส้นที่2ก็คือเส้นชีวิต เส้นชีวิตอยู่นี่นะคะเพื่อนๆ เส้นชีวิต เส้นชีวิตจะบอกถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ และดวงที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะแบบไหนนะคะ ส่วนเส้นที่3ก็คือเส้นสมองนะคะ เส้นสมอง เส้นนี้ เส้นสมอง เส้นสมองจะบอกลักษณะนิสัยและความสามารถนะคะของ เจ้าชะตาเจ้าของลายมือนะคะ ส่วนเส้นสุดท้ายก็คือเส้นที่4ก็คือเส้นวาสนา เส้นวาสนาจะเป็นเส้นนี้ค่ะ นะคะ เส้นวาสนาก็จะบอก ถึง โชคชะตานะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลง ของสภาพแวดล้อมนะคะ 4 เส้นนะคะ อันนี้ก็คือเส้นหลักๆนะคะ ในศาสตร์การดูลายมือนะคะ เส้นที่ดีต้องหนาและชัดเจนนะคะ ส่วนเส้นไม่ดีจะบางแล้วก็ขาดเป็นช่วงๆนะคะ ส่วนเส้นที่หนาแต่จุดเริ่มต้นส่วนที่เรียวเล็กนะคะ ส่วนปลายก็จะบางนะคะ ส่วน เป็นเส้นส่วนที่หนาคือ จุดเริ่มต้นนะคะ ส่วนที่เรียวเล็ก นะคะ คือส่วนปลายนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะเส้นหลักๆนะคะ เส้นหลักทั้ง4เส้นที่นำความรู้มาบอกเพื่อนๆนะคะ ถ้าลายมือไม่ดีก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ฝากติดตามนะคะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ก็จะนำลักษณะลายมือที่เป็นมงคลนะคะ ส่วนใหญ่มาลงในช่องเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูนะคะสามารถดูได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เปรียบเทียบกับลายมือได้นะคะ ว่าเรามีเส้นในลักษณะนั้นไหม แต่ถ้าเราไม่มีหรือถ้าเกิดว่ามีแบบลักษณะที่ไม่ค่อยสบายใจเพื่อนๆก็อย่าตกใจนะคะ ขอให้มันทำความดีไว้นะคะ แล้วลายมือก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในทางที่ดีขึ้นนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ แล้วเดี๋ยวจะนำลักษณะ ที่เป็นมงคลบนลายมือมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ